วันนี้เรามาเปิดราคาควายครับวันที่ 29 ครับ 29 พฤษภาคม 2566 ครับ บรรยากาศครับภูเขา ตรงนู้นเขื่อน มาดูควาย แม่ลูกครับ เอ้าของขา นี่ครับ เอ้าใบบักโก้ก็กิน นี่ครับแม่ลูกสวยๆครับ โอ้เล็บสวยมากครับควายที่นี่ เล็บแข็งแรงมากแบบนี้ครับไม่ได้แต่งนะครับแถวนี้ไม่ได้แต่งกัน นี่แม่ลูก งามๆ ตาดับบ้านวังขอนดูครับมาเปิดราคาหน้าคอกครับวันนี้ นี่ลูกผู้ใดก็เนี่ย ลูกสาวเก้าเจริญครับ หนังหนาขาใหญ่ครับ ดูข้อขามันดูเล็บมันเล็บสวยมาก แม่มันก็เล็บสวยมากครับ แม่สูงไรไปเลยอ่ะ
3 4นี่ละ
134 35ครับ35บวกลบครับ นะ ยาวครับ หนังสวยครับหน้าสวย แต่ลูกสวยมากครับ ลูกเก่าเจริญมีใบมีหลอดครบครับ ตัวเมีย ฮะ ครบบท จากเดือน
5หรอวะ
5 เดือนครับ
4 เดือนเท่าไหร่
4 เดือนครับ
มันออกทาง มกรา
ลูกเก่าเจริญได้4 เดือนครับแม่ สวยครับ แม่สวยแล้วบ่ ท้องว่างครับ ใครสนใจแม่ท้องว่างไป ผสมพ่อที่เราชอบได้เลยครับ ยาว ยาวกว่านี้ก็รถไฟแล้วครับ ลูกสาวเก้าเจริญตัวเมีย 4-5 เดือน 4 เดือน สวยครับสวย แต่แม่ลูกนี้ผมชอบเล็บมันเล็บมันสวยมาก ออกมาเรียกหลายรถ
เนี่ยมันออกมูอีกแค่นี้
โอ้ยกัดหดคนปะเนี่ย มันต้องไม่เรียกนะกัดเสียบๆเสีย ครับใครสนใจลูกก้าวเจริญสวยๆครับลูกสาวก้าวเจริญ4 เดือนครับ อนาคตไกลครับตัวนี้ แม่ท้องว่าง สนใจเอาแม่ ลูกนี้เปิดราคาจากบัตร 55,000 บาทครับ ราคาเบาๆครับเกษตรกรครับ แม่ลูกซีแล้วบ่อย่าง แม่ลูกซีแล้วครับ แต่ให้ลูกสวยมากครับดู4 เดือนสูงแล้วครับเนี่ย ผิวพรรณขน นี่ครับใครสนใจไปเลี้ยงควายครับ เอาควายไปเลี้ยงครับ แม่ลูกนี้น่าเลี้ยงมากครับ 55,000 บาท นี่ครับลูกเก้าเจริญ มาดูแม่นี้ครับแม่ท้อง แม่ท้อง8 เดือนฮะ ท้องเก้าเจริญ8 เดือนแล้วครับ สูงเท่ากันนะเนาะ135บวกลบครับ นี่ครับดูท้อง ท้องใหญ่ ยาว น่าจะลูกที่3ที่4เหมือนกันครับ ครับควาย ท้องเก้าเจริญ8 เดือนครับอีก2 เดือน หน่อยๆได้กิน น้องแล้วครับ หนังหนาขาใหญ่ครับขนสวยโอ้แต่อ้วนมากครับ นี่กินหญ้าอย่างเดียวนะครับไม่ได้กินหัวอาหาร เห็นปะ
หญ้าอย่างเดียวเราถึงหญ้าธรรมชาติ
หญ้าอย่างเดียวครับเลี้ยงธรรมชาติครับปล่อยเลี้ยง โอ้เรียกอะไรจังอะเรียบซิบเลย
ตาม
<laughs> ตัวนี้เปิดราคาจากบัตร
50
50,000 บาทครับ
คู่นี่150,000
คู่นี้150,000ครับ3 ตัว
3ซื้อ3ได้สี่
ซื้อ3ได้4ครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมถ่ายรวมกันให้ดู แม่ลูกเก้าเจริญ55,000แม่ท้องเก้าเจริญ50,000นี่ครับใคร นะ
ตัวลงตะคอดนะ
ใครสนใจควายน่าเลี้ยงครับสำหรับคนที่จะเลี้ยงควายครับ ไม่ผิดหวังครับ แม่นี่แยกลูกไปแล้วเขาท้อง8 เดือน ดูตัวน้อยอีกทีนึง นี่ครับ สาวเก้าเจริญผิวพรรณดีหน้าตา สวย หนังหนาขาใหญ่
ถึงเราแต่ว่าก็ไม่เคยอยากเที่ยวเดียว
สูงเนาะ
นี่หายาวขนาด
ที่พอถึง140ผมว่าตัวนี้ นี่ครับ3ชีวิต4หัวใจครับ ในท้องหนึ่ง3ตัว150,000แม่ลูกนี้55,000แยกก็ขาย
แยกก็ขาย
ยกก็ขาย
แยกก็ขาย
ใครสนใจ
คู่ของคู่ก็ขายของคู่ก็ที่รถให้อยู่แล้ว
พอเอา หายกหมดนี่ก็จะลดให้ ได้อยู่ครับ3ชีวิต4หัวใจ150,000แต่แม่ลูกนี้55,000นี่50,000โอ้อ้วนคักวะ
วันเดียวมานะ
นี่ครับ ใครสนใจติดต่อมาครับเบอร์โทรเดี๋ยวผมพิมพ์ให้มีเบอร์โทรอยู่ นี่3ชีวิต4หัวใจ 150,000 บาท ราคาน่าเลี้ยงครับแยกเอาแม่ลูกนี้ก็ได้
แต่เลี้ยงจังเป็นแต่คือเลี้ยงจัง
เป็นตาซื้อเรียกอยู่เนาะ แม่อ่างๆหนาๆครับ ลูกงามอย่างเนาะ โอ้ นี่ครับ ใครสนใจ โทรมา หรือมาดูก่อนก็ได้ครับ ถูกใจค่อยว่ากัน หรือว่าจะสั่งซื้อก็ได้ครับเพราะว่าราคาไม่แพง โอ้ หนังสิบแตกที่กินไร มานห่ม ควายเลี้ยงธรรมชาติครับ
เมื่อวานนี้บริเลี้ยงผลใบอ่ะกินเชียงกินถูก
นี่ครับ มารับชมฝากกดติดตามด้วยครับช่อง Angkor King Channel ครับ มีวัวมีควายครับ ใครอยากลงขาย วัวควายในยูทูบทักผมมาหรือว่า โปรโมทฟาร์มโปรโมทพ่อพันธุ์ ทักมาได้ครับเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ งามๆครับ ซื้อไปไม่ผิดหวังครับน่าเลี้ยง ครับคลิปนี้ไปเท่านี้ครับ